สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อรายงานเรื่อง การก่อการร้ายในยุคดิจิทัล การก่อการร้ายในยุคดิจิทัล คือการใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีดิจิทัลในการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายในวงกว้างต่อเป้าหมายที่สำคัญ เช่น ระบบสาธารณูปโภค ระบบการเงิน และระบบโครงสร้างพื้นฐานอื่น ๆ เพื่อสร้างความหวาดกลัวและบีบบังคับให้รัฐบาลและประชาชน วิธีนี้มีการลงทุนที่ต่ำ และมีวิธีการที่ทำง่าย และไม่เปิดเผยตัวตนมากกว่าการก่อการร้ายแบบดั้งเดิม ทำให้เครื่องมือนี้น่าสนใจสำหรับผู้ก่อการร้ายที่ต้องการสร้างผลกระทบอย่างมหาศาล
สาเหตุและแรงจูงใจ 1. แรงจูงใจทางการเมือง การโจมตีไซเบอร์ถูกใช้เพื่อสร้างความวุ่นวาย แทรกแซงการเลือกตั้ง 2. แรงจูงใจทางการเงิน คือ การโจมตีเพื่อผลประโยชน์ เช่น การขโมยข้อมูลเพื่อนำไปหาผลประโยชน์ตอบแทน 3. ลดรายได้ของคู่แข่ง บางครั้งประเทศหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอาจโจมตีคู่แข่งเพื่อทำให้ระบบเสียหายและสร้างความเสียเปรียบทางเศรษฐกิจ วิธีการและรูปแบบโจมตี 1. มัลแวร์ โปรแกรมที่ออกแบบมาเพื่อทำลายหรือขโมยข้อมูล 2. แรนซัมแวร์ โปรแกรมที่ล็อกโปรหรือข้อมูลของเรา และบังคับให้จ่ายเงินค่าไถ่เพื่อปลดล็อก 3. การดักกลางทาง การดักข้อมูลระหว่างที่มีการส่ง 4. ฟิชชิ่ง การหลอกลวงผ่านอีเมลหรือเว็บไซต์ปลอม 5. การโจมตีแบบ DDoS การส่งข้อมูลปริศนามหาศาลเข้ามาในระบบ 6. สังคมออนไลน์ ใช้การหลอกลวงเพื่อเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว เช่น การปลอมตัวเป็นบุคคลที่ไว้ใจได้
ผลกระทบของการก่อการร้ายดิจิทัล ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 5 ด้านหลักๆ ได้แก่ 1. ด้านชื่อเสียงขององค์กร หากถูกโจมตี จะกระทบต่อชื่อเสียงความน่าเชื่อถือ และความไว้วางใจขององค์กรโดยตรง 2. ข้อมูลสำคัญขององค์กร การรั่วไหลของข้อมูลลูกค้า ข้อมูลธุรกิจ หรือแม้แต่ข้อมูลสุขภาพ สามารถสร้างความเสียหายร้ายแรง 3. ด้านระบบการทำงาน ระบบอาจถูกหยุดชะงัก ทำให้ไม่สามารถให้บริการได้ต่อเนื่อง 4. ด้านการเงิน องค์กรอาจสูญเสียทางการเงินจำนวนมากในการกู้คืนระบบและข้อมูล 5. ด้านกฎหมาย หากองค์กรไม่สามารถปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลได้ ก็อาจมีความผิดตามกฎหมาย กรณีศึกษา 2 กรณีที่สำคัญค่ะ กรณีแรกเกิดขึ้นวันที่ 23 ธันวา 2015 ระหว่างรัสเซีย ยูเครน มีการโจมตีระบบส่งไฟฟ้าของยูเครน ส่งผลให้ไฟฟ้าดับนานถึง 1-6 ชั่วโมง และมีประชาชนมากกว่า 230,000 คนได้รับผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ กรณีที่ 2 เมื่อวันที่ 8 ตุลา 2022 กลุ่มโจมตีระบบสถานีโทรทัศน์และสถานีวิทยุของประเทศอิหร่าน ทำให้เกิดการแพร่กระจายข้อมูลผิดพลาดและสร้างความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศ จาก 2 กรณีนี้เราจะเห็นได้ว่า การก่อการร้ายดิจิทัลไม่เพียงแต่กระทบองค์กร แต่ยังส่งผลต่อประชาชนจำนวนมากและเสถียรภาพของประชาชนด้วยค่ะ
มาตรการป้องกันและ รับมืออาชญากรรมออนไลน์นะคะ เราควรรู้เท่าทันวิธีการหลอกลวง ตั้งรหัสผ่านให้ปลอดภัย และอัปเดตซอฟต์แวร์เสมอ ระวังการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียล ลบอุปกรณ์ก่อนทิ้ง หรือก่อนปิดใช้คลาวด์และติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส ส่วนหน่วยงานนะคะ ควรสำรองข้อมูล และอัปเดตระบบ และให้ความรู้พนักงานเกี่ยวกับ phishing นะคะ แล้วก็บุคคลทั่วไปไม่ควรกดลิงก์หรือโหลดไฟล์จากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ และไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวโดยไม่จำเป็นนะคะ
สรุปนะครับ การก่อการร้ายในยุคดิจิทัลนะครับ เป็นภัยที่เติบโตอย่างรวดเร็วและร้ายแรง เพราะมีต้นทุนที่ต่ำและสามารถเข้าถึงได้ง่ายครับ สาเหตุหลักนะครับมาจากการเมือง การเงิน และสงครามไซเบอร์ครับ ซึ่งมีผลกระทบต่อข้อมูล ระบบ การเงิน กฎหมาย และชื่อเสียงขององค์กรครับ ดังนั้นนะครับจึงต้องมีการป้องกันทั้งในระบบ บุคคลและองค์กรด้วยการอัปเดตระบบ สำรองข้อมูล ใส่รหัสผ่านที่ปลอดภัย และเพิ่มความรู้ตลอดเวลาครับ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะครับ 1. นางสาวนิภาพร วงษ์ศรีงาม 2. นางสาวพรรณภัทร ฉิมมาป้อ 3. นางสาวมนัสนันท์ โตจริง 4. นายเจริญชัย กิมัง และ 5. นายณัฐวุฒิ เกิดแก้วครับ
ขอบคุณค่ะ